ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุละผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอแต่ละครั้งที่เราผ่านมาพบกันอาจบังเอิญได้ยินข่าวคราวของเธอนั้นคือความรู้สึกที่ใจของฉันคอยอยู่เสมอ ขอฟ้าที่เรานั่งมอกคราวนั้นยังมีความหมายต้นไม้ลำทานยังมองยังคิดถึงเธอมากมายชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไปแค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ ยิบเอาภาพที่เรากอดคอด้วยกันได้แต่ยิ้มกับมันด้วยความชื่นใจและก็ยังเสียดายกับการสูญเสียเธออยู่เรื่อยมาได้ยินเสียงบทเพลงที่เธอชอบฟังและทุกครั้งก็ยังแอบมีน้ำตายิ่งเวลารู้สึกไม่มีไม่เหลือใครอยู่ตรงนี้